สวัสดีค่ะ มากินข้าวเหนียวหมูอบนะคะ หมูอบนะคะ อบเป็นหม้อนะคะ หม้ออบนะคะ ให้เขานิ่มๆนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวหมูอบจ้ะ นี่นะคะข้าวเหนียว วันนี้มากินข้าวเหนียวนะคะ ไม่มีน้ำจิ้มนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแต่พริก หมูอบอร่อยค่ะ ต้องหมักก่อน ใบโหระพาบ้าน กินแบบนี้แหละค่ะ กินแบบกับพริกอ่ะ อืม อร่อยนะ กินพริกไปด้วย ข้าวเหนียวหมูอบ กินผักเยอะ ชอบกินโหระพากับหมูเนี่ยค่ะ มันได้รสชาติดี ไม่มีน้ำจิ้มไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีพริก อร่อย กินแค่นี้อิ่มละ ใบโหระพาเยอะ กินกล้วยพริกนะ อืมถ้าจะรูปแบบนี้ อ๋อ แกะข้าว ง่ายเลยค่ะ นี่อ่ากะเพราเอ้ยโหระพาบ้านนะคะ ปลูกไว้ชั้นบนนะคะ ปลูกไว้เมื่อเราขัดสน เราไม่ได้ออกไปตลาดค่ะ แต่ส่วนมากก็ใช้ในกะเพรากับโหระพาบ้านแหละค่ะ เพราะเขาครึ่งอ่ะ กินที่แบบนี้ มากินกันเลยนะคะ อืมอร่อย กินได้แค่นี้ก็เก่งแล้ว ส่วนมากข้าวเหนียวจะกินได้น้อยค่ะไม่ค่อยเยอะ กินหมดเนี่ยเก่งแล้ว ข้าวเหนียวหมูอบนะคะอันนี้หมูอบ อบหม้อค่ะ อืมน่าน่ากิน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า